สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูอนันตยาคำลือนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนบทที่สอง การบวกจำนวนไม่เกินหนึ่งแสน เรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยครูเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบ กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก แปดพันหกร้อยห้าสิบสาม เรามาบวกกันในหลักหน่วยก่อนเลยนะคะ เจ็ดบวกสามได้ สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ เจ็ดบวกห้า ได้ สิบสอง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย หนึ่งบวกหก ได้ เจ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น แปด บวกในหลักพัน เจ็ดบวกแปดได้ สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่ง ในหลักหมื่นนะคะ หนึ่ง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สอง คำตอบของข้อหนึ่งคือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ ต่อมาข้อที่สองนะคะ สี่หมื่นแปดพันห้าสิบสาม บวก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เรามาบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ สามบวกแปดได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ ห้าบวกเจ็ดได้ สิบสอง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย ศูนย์บวกหกได้ หก บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ต่อมาบวกในหลักพันนะคะ แปดบวกสองได้ สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง สี่บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น ห้า คำตอบของข้อสองคือ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่สามนะคะ สามพันห้าร้อยสี่สิบแปด บวก สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสอง เราบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ แปดบวกสองได้ สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง สี่บวกศูนย์ ได้ สี่ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น ห้า บวกในหลักร้อย ห้าบวกหกได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง บวกในหลักพัน สามบวกเก้า ได้ สิบสอง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่นนะคะ สามบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สี่ คำตอบของข้อที่สามคือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ เก้าพันหกร้อยสิบหก บวก เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ หนึ่งบวกแปดได้เก้า บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ทด หนึ่ง บวกในหลักร้อย หกบวกสี่ได้สิบ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง บวกในหลักพัน เก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้า ใส่เก้า ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่น เจ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นแปด คำตอบของข้อสี่คือ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด ข้อที่ห้า เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม มาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ ศูนย์บวกสามได้สาม สี่บวกหกได้สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดหนึ่ง บวกในหลักพัน แปดบวกห้าได้สิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่น เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นเก้า คำตอบของข้อที่ห้าคือ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม ข้อที่หกนะคะ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บวก สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบหก บวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ สี่บวกหกได้สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย เจ็ดบวกหกได้สิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง บวกในหลักพัน หกบวกห้าได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่น สี่บวกสองได้หก บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด คำตอบของข้อที่หกคือ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ มาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเอ็ด กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บวก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ สามบวกเก้าได้สิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย เจ็ดบวกสามได้สิบ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง บวกในหลักพัน หกบวกสองได้แปด บวกที่ทดอีกห หนึ่งเป็นเก้า คำตอบของข้อนี้คือ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ข้อที่สองนะคะ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บวก หกพันแปดร้อยเก้าสิบหก เรามาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกเก้า ได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง บวกในหลักร้อยนะคะ สามบวกแปดได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง บวกในหลักพัน ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง คำตอบของข้อนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม ข้อที่สามนะคะ ตัวตั้ง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บวกตัวบวก สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ เรามาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า บวกในหลักสิบ สี่บวกแปดได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง บวกในหลักร้อย เจ็ดบวกหกได้สิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่นนะคะ สี่บวกสามได้เจ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นแปด คำตอบของข้อที่สามคือ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ตัวตั้งคือ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหก เรามาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ แปดบวกหกได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบนะคะ สองบวกสองได้สี่ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า บวกในหลักร้อยนะคะ สี่บวกแปดได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง บวกในหลักพัน หกบวกเจ็ดได้สิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่น ห้าบวกหนึ่งได้หก บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด คำตอบของข้อที่สี่คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ข้อที่ห้า ตัวตั้งคือ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บวก ตัวบวกคือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เรามาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ สี่บวกหก ได้สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง บวกในหลักสิบ สามบวกหกได้เก้า บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง บวกในหลักพันแปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง บวกในหลักหมื่นหกบวกสามได้เก้าบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบ คำตอบของข้อที่ห้าคือ หนึ่งแสน ต่อมาข้อที่หกนะคะ ตัวตั้งคือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บวกตัวบวกคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เรามาบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งบวกในหลักสิบ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง บวกในหลักร้อยเก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง บวกในหลักพันเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้า ใส่เก้าทดหนึ่งบวกในหลักหมื่นเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นเก้าคำตอบของข้อที่หกคือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนถูกทั้งหมดกี่ข้อ เดี๋ยวเรามาดูระดับคะแนนของนักเรียนกันนะคะ ถ้านักเรียนทำถูกต้องทั้งหมด จะได้คะแนนข้อละหนึ่งคะแนน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูจอมใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย